นั่งรอเซลล์ครับ นัดไว้8:30สวัสดีครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อแป้มนะคะ ทำงาน T.Kuipment มา กี่ปีแล้ววะ
เอา <laughs> เดี๋ยวนะทำไมวันนี้ดูแปลก
เป็นไงสวยไหม
ๆนะ
แปลกๆนี่คือสวยไหม
Oh my god! Wow!
ม้วนผมอยู่
ปกติมาบริษัทไม่ใช่ทรงนี้นะ
ไม่ใช่ ไอ้ feel วันเข้าออฟฟิศอ่ะ มันก็จะอีกเรื่องนึงอยู่แล้วเนาะ เราจะไปแบบสบายๆ แต่ว่าอันนี้เราไปหาลูกค้าใช่ไหม การที่เราแต่งตัวไปหาลูกค้าเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติลูกค้า
นัดกัน8:30ใช่ไหมครับ
วิแรงแล้วก็
อันนี้9 โมงนะครับ <laughs> ไปครับเดินทางครับ
ไป
ถามจริงๆชีวิตจริงเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้ไปหาลูกค้าจริงๆไหม
ไปหาลูกค้าแต่งแบบนี้ไปหาลูกค้า แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ใส่คอนแทค ถ้าไปหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่เราถ้าเรารู้อะว่าเราจะไปหาลูกค้าเก่าอะแป้มจะไม่ค่อยได้ใส่คอนแทคเข้าไปเพราะแป้มจะพอจำหน้าลูกค้าได้แล้ว แต่ถ้าวันไหนที่แป้มอยากจะออกตลาดที่จะไป survey site ใหม่อย่างเงี้ยจะใส่คอนแทคเพื่อที่จะแบบพยายามเก็บรายละเอียดหน้าตาลูกค้าด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบลืมชอบจำหน้าคนไม่ค่อยได้ ถ้าเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แต่ว่าทุกวันจันทร์ที่โน้ตเห็นน่ะ เข้าออฟฟิศอ่ะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าอันนั้นเราจะเจอแค่คนในออฟฟิศไง แล้วต้องเข้าไปถึงออฟฟิศตั้งแต่8 โมงก็ต้องตื่นตั้งแต่แบบก่อน6 โมงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้แต่งตัวเสื้อผ้าก็ไม่ต้องรีดเข้าออฟฟิศเจอแต่เพื่อนๆกันเองที่ให้เกียรติแค่เจ้านายคนเดียวก็พอคนอื่นไม่ต้อง
แต่นั่นคือแต่งตัวให้เกียรติเจ้านายใช่ไหม
แล้ว
<laughs> ยังไง
เรารู้จัก TK เพราะว่าเรียกว่าอะไรเราอยู่ในวงการสายการเช่าเนี่ยมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยเราเคยทำบริษัทญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งให้เช่ารถกระเช้าเหมือนกัน ย้อนไปเมื่อประมาณน่าจะ10 กว่าปีที่แล้ว อยู่กับพี่อุ้มแล้วก็ทางพี่ไข่ตุ๋นด้วย สักพักหนึ่งเนาะก็เราน่าจะลาออกก่อนใครเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไปขายอย่างอื่นเลยไปทำธุรกิจอื่นเพราะว่างานเช่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าง่ายนะ จริงๆแล้วมันยาก มันก็มีข้อจำกัดมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะมันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะเป็นในช่วงเวลานั้นๆเราก็เลยลาออกมา พอคนไข่ตุ๋นมาเปิดบริษัทนี้ได้สักพักหนึ่งวันดีคืนดีแกก็เหมือนชวนเรามาทำงานสายนี้อีกครั้งหนึ่งณตอนนั้นเราก็ เรียกว่าอะไรอะชีวิตแป้มมาเปลี่ยนแปลงทุกๆปีเป้าหมายชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีการดำเนินชีวิตที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็อาจตัดสินใจกลับมาทำงานวงการนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็คือมาทำงานกับพี่ตุลถามว่าทำไมกล้ามาทำงานกับพี่ตุลก็คือเพราะเราไว้ใจและเราเชื่อมั่นในตัวของเจ้านายเราด้วยแหละเรามั่นใจว่าเขาน่าจะแบบว่าทำธุรกิจแล้วเราเชื่อถือได้เรามั่นใจในศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราจะทำงานด้วยกันได้แล้วจะทำได้ดี แรกๆนี่ทำกับพี่ตุลเนี่ยมีรถแค่2 คันเองนะที่เข้ามาทำงานครั้งแรกอ่ะ ก็คือลุยกันมาตั้งแต่ที่แบบมี Z45 แค่2 คันอ่ะดูจนตอนนี้มีเป็น100 คันแล้ว
5 minutes later.
พูดถึงเพื่อนร่วมงานหน่อยครับผม
เริ่มจากแก๊งเซลล์ก่อนแต่ว่าเซลล์คนอื่นเนี่ยนะอย่างดูมาก่อนหน้านี้นางยุ้ยกับนางนนท์เฮ้ยนางนนท์พอได้แต่นางยุ้ยในสายเผาจะเผาเก่งเริ่มจากนางยุ้ยแล้วกันไหนๆก็พูดถึงมันเมื่อกี้แล้วต้องบอกเลยว่านางสวยมากเลยนะเพราะว่านางไปไหนนะลูกค้าก็จะแบบว่าเช่ากับนางนางจะมีลูกค้าประจำที่นางแบบโอ้โหเอาอยู่จริงๆบางทีก็คือลูกค้าตามให้ไปเอางานอ่ะก็ต้องยอมรับ ไม่รู้มันทำมีท่าไหนเผลอๆเล่นของหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องไปถามมันนะ มันต้องมีบ้างแหละว่าป่ะมันจะมาได้อะไรตลอดเวลาแล้วได้อยู่คนเดียวกับพี่อุ้มเนี่ยเห็นกันตั้งแต่เคยทำงานบริษัทญี่ปุ่นด้วยกันตอนนั้นแกไม่ได้เป็นเซลล์แกเป็นเหมือนแบบ กึ่งแอดมินนะเนาะแต่พอมาที่นี่แล้วแกเป็นเซลล์อะด้วยแกที่มาทำงานเป็นเซลล์ในวัยใกล้เกษียณอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ธรรมดานะก็ลุ้นกันเพราะว่ากับพี่อุ้มเนี่ยแป้มจะเป็นคนช่วย train งานออกตลาดพาออกตลาดพาสอนงานแรกๆแกก็กังวลมากเลยว่าเอ้ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วย character ของแกด้วยที่ไม่เคยเป็นเซลล์มาก่อนมันมีความประหม่ามันมีอะไรแบบเยอะแยะไปหมดด้วยความทุ่มเทของนางจริงๆทุกวันนี้ทำให้นางมียอด ถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็นอะไรที่แกจะบอกตลอดว่าแบบงานยากแกจะกังวลมากเลยแต่สุดท้ายแล้วแกก็ทำได้ทำได้ดีด้วยถ้าเรามองหลังจากที่เราร่วมงานกันมาแบบหลายๆปีแล้ว แต่ถามว่าทำตั้งแต่ผมดำจนไม่มีผมมาคิดดูดิ เครียด ทำไปบ่นไปแต่ก็ทำนะทำไปบ่นไปแต่ก็ทำไม่หยุด จะพูดถึงใครดีล่ะถึงน้องจูนแอดมินคนสวยของเราละกันอยู่กันมานานแล้วก็เป็นแอดมินส่วนตัว นางจะชอบมีปัญหาเรื่องความรัก <laughs> พอมีปัญหาเรื่องความรัก แล้วพอกูมีปัญหาเรื่องงานปุ๊บมึงเอาไปตีกันเลย ก็จะแบบทำงานกันไปตีกันไปอย่างที่เห็นเห็นอ่ะแต่ก็ไปได้แต่ก็ทำแล้วก็ไปได้ อ๋อแต่ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยที่เราเห็นวิวัฒนาการเขามาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ น้องโบน้องโบบัญชี
อืม
ชอบมาก เห็นตั้งแต่ที่เขาแบบตัวยาวๆร่างยังไม่ใหญ่ ตั้งแต่ทำงานวันแรกจนปัจจุบันแม่งลดความอ้วนตลอดเวลาไม่เคยหยุดลดคือตอนเนี้ยที่ลดแล้วก็เนาะยิ่งลด ยิ่งใหญ่ก็เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแปลกแปลกดีและการลดความอ้วนของนางนะกินอาหารทุกอย่างที่บอกว่าแบบความหวานน้อยแต่กินทุกอย่างนึกออกปะ กินข้าวกล้องกินเม็ดเจีย กินนมเปรี้ยวกินทุกอย่างที่สำหรับลดความอ้วนแต่มันคือมันกินทุกอย่างไม่ได้ไงมันต้องเลือกกินเป็นอย่างๆไหม
กินพร้อมกันไงนะ
กินพร้อมกัน
ตอนนี้รู้สึก มึนน้ำหอมมากเลย
จริง นี่ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมตัวเองนะ แต่จะบอกว่าพี่อุ้มก็ชอบทัก แล้วก็บางทีไปหาลูกค้าบางไซต์งานเนี่ยเขาจะ เข้ายาก เราก็จะอาศัยแบบว่าคุณลูกค้าไปกินกาแฟกันไหมอะไรเงี้ยถ้าสนิทกันนะเออแล้วเราไปรับเขาขึ้นรถมาเขาก็ทักเหมือนกันว่าโอ้
อืม
กลิ่นน้ำหอม
กินน้ำหอมแรงมาก
กูต้องรู้สึกยังไงวะมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย มาแล้วคุยนานเลยลูกค้าหลายเจ้าได้งานด้วยเข้าไปแล้วจังหวะว่าลูกค้ากำลังจะใช้พอดีก็เลยคุยกันนานนิดนึง
ครับ พอดีมีคำถามรถซื้อมากี่ปีแล้ว
จ้ะ โอ้คันนี้นะ
ใช่
10
10เลยอะแต่ไอ้พลาสติกข้างหลังเนี่ยไม่แกะเลยนะนะ
ใช่ รถใหม่
10 ปีนี่พลาสติกไม่แกะเลยนะ
รถใหม่ เราชอบให้มันดูใหม่ๆไว้10 ปีก็คือ
ไม่แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เก็บเอาไว้ก่อนไม่อยากให้มันเก่าอ่ะ อย่ามาดึงนะ ใครจะมาดึงก็ไม่ยอมด้วย ถ้าดึงปุ๊บมันเก่าเข้าใจเปล่า
แต่สภาพนี้ก็น่าจะดึงออกเลยมั้ง
10 ปีอ่ะหนึ่งทศวรรษอ่ะพลาสติกยังใหม่อยู่เลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปไซต์ข้างๆต่อไปเลยไหนๆก็มาแล้วในนี้มีอีก3ไซต์ได้ที่อยู่ area เดียวกันก็เข้าให้ครบทุกไซต์ ล้างรถมา ลงไปล้างล้อเนี่ยล้างอะไรล่ะเลอะกว่าเดิม
มันแล้วมันไม่ลึกใช่ไหมไอ้บ่อเนี่ย
ก็ปกติแป้มจะไม่ค่อยกล้าลงหรอกเพราะว่าแป้มว่ามันลึก จ้าเพิ่งล้างรถมาใหม่จ้า เอารถไปลุยโคลนซะงั้นน่ะร้อนอยากตาย
<laughs>
รถมันไม่ เลอะก็บังคับให้มันเลอะ บังคับด้วย
มา
แดดแรงเอ๊ะมันไม่เย็นอ่ะ
ใช่สักพักเนี่ยก็นั่งอยู่
รถทำรถเขาพังอ่ะมานั่งรถก็รถพังเลยแดดแรงมากเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเถิดและแอร์ก็น่าจะเสียหรือเปล่าวะ
<laughs> เนี่ยมันมีแต่ลมออก
แป้มเคยไปแล้วครั้งหนึ่งร้านข้าวร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่สไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าเราอะไปคนเดียวเราไม่มีคนถ่ายรูปให้วันนี้เรามีตากล้อง
อ๋อจะให้ถ่ายรูปให้
สไตล์แป้มอะถ้าออกตลาดอะชอบกินข้าวร้านที่ติดแอร์
<laughs> อืม
เพราะว่าไปนั่งเคลียร์งาน
5 minutes later.
แล้วเรื่องถ่ายรูปคือยังไง
มันคือผลพลอยได้ค่ะ ร้านสวยชอบหาแบบว่าคาเฟ่ใกล้ฉันเนาะใน Google เวลาเราอยู่ตามนิคมเราไม่รู้จักอยู่แล้วว่ามีอะไรเราก็จะ search อะพอไปถึงก็อุ้ยมีอันนี้แล้วลองไปร้านเก๋มากโหยโน้ตจะชอบเดี๋ยวโน้ตจะให้แป้มถ่ายให้โน้ตจริง
อื ม
ดูอุ้ยคนเยอะด้วยว่ะอ๋อเรามาเที่ยงพอดี วิถีชีวิตเซลล์ตอนเที่ยง เห็นหรือเปล่า
หนึ่งสอง อันนี้คือมาทำงานใช่ไหม
มาทำงาน
พาผมมาทำงานใช่ไหม
งานใคร มาลุยกันต่อ
พามานั่งอบซาวน่าที่รถเหรอ
อายซ่อมทุกเดือน ไซต์ที่4ไหมไซต์ที่1 2ใช่อันนี้ไซต์ที่4แล้วค่ะอันนี้ก็จะมา visit ลูกค้านะคะก็คือมาสอบถามว่ารถที่เข้ามามีปัญหาอะไรไหมแล้วก็มาเคลียร์เรื่องวันทำงานของเครนที่ตัดออกไปแล้ว แล้วก็ follow up งานใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆ เครนเรา เดี๋ยวจะเอาเข้าเพิ่มวันเสาร์อีกทีหนึ่ง อันนี้ทำมาล่าสุด ก่อนลงต้อง เช็คก่อน ว่าจะต้อง follow up อะไรบ้าง โอเคไปลุยต่อเดี๋ยวกลับมานะคะ อีก site หนึ่งจะเป็น site ชาวต่างชาตินะคะก็อันนี้ไม่ได้นัดลองไปดูก่อนว่ายังไง คาดว่าจะสุดท้ายแต่อาจจะ spend much time นะคะ I'm not sure นะเช็คก่อนเดี๋ยวลงไปคุยก่อนบอกตัวเองว่าสู้ๆเดี๋ยวแบบแคตตาล็อกข้างหลังก่อน
เราขับเข้าไปตรงไหนอะ
เดี๋ยวถามพี่รปภก่อน ว่าตู้ของมันไป ตู้มันอยู่ไหนวะ โน้ตเห็นไหม
ไม่เห็นสักตู้เลย <laughs> ไหนตู้
แต่เขาชี้มาทางนี้อ่ะ
มีแต่ท่อเนี่ยวางเต็มไปหมดเลยนะ
เขาชี้มาทางนี้อ่ะยังก็เห็น พื้นที่ก่อสร้างหรือว่าเขาไม่ให้กูมา นู่นเห็นตู้อยู่นู่นแต่ไปได้ปะวะ มันจะมีเคสหนึ่งที่เป็นลูกค้าต่างชาติแล้วที่เขามาจากที่อื่นแล้วเขาก็ไม่มีคนไทยในการติดต่อแล้วพอตอนเขาเช่าอ่ะ เขาโทรมาเช่าเขาก็โอเคโอนเงินสดมาก่อนแต่หลังจากนั้นน่ะพอเป็นงานต่อ หรือว่างานเคลมอ่ะ เราติดต่อเขาไม่ได้เลยทางออฟฟิศที่คุยกับเราอ่ะมันก็ว่าเขาก็โยนไปบอกว่าให้ไปถามหน้างานให้ไปตามที่หน้างานเองแล้วเราก็ต้องวิ่งมาตามหาหน้างานแบบเนี้ยเพื่อที่จะเก็บเงินงานเช่าต่อให้ได้อะมันสาหัสมากเลยนะมันแบบว่าต้องมาเนี่ยวิ่งตามหาอารมณ์แบบเนี้ยตู้ไหนคนจ่ายตังค์อยู่ไหน รถอยู่ที่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถั่วมันเถอะอย่างนี้อ่ะ
ไหนอัดอยู่แล้วนะ
ก็เดี๋ยวเธอก็ไปตัดเอาสิ
ตัดออกไงตัดออกอากาศไง
เป็น <laughs> ไม่ใช่ เอาต้องสวยๆวันนี้ก็มาออกตลาดนะแล้วก็มาหาทั้งลูกค้าที่เราได้งานแล้วแล้วก็ไปหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าคาดหวังเรายังไม่ได้งานแต่เราก็คาดหวังว่าเราจะได้งานจากเขาไปมาทั้งหมดวันนี้กี่ไซต์ 1 2 3 5 ไซต์5ไซต์ก็จะมีลูกค้าอยู่ ทั้งหมด ประมาณ10กว่ารายอ่ะคือไม่ได้นับเลยก็คือเข้าไปพบกับผู้รับเหมาทุกเจ้าเลยที่อยู่ในไซต์งานวันนี้จาก feedback ที่ได้มาก็คือตัวรถที่ on-site อยู่ก็คือดีไม่มีปัญหาไม่ได้รับการ complain ใดๆลูกค้าก็ happy กับการใช้งานกับบริษัทของเรานะคะแต่สิ่งที่ตัวเราเองกังวลใจสุดๆตอนนี้ก็คือการที่เราจะ get order ใหม่ๆเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าพื้นที่นี้มันแบบว่าการแข่งขันสูงมากก็จะต้องไปทำการบ้านแล้วก็จะต้องไปคุยกับทางผู้บริหารอีกทีนึงว่าราคาตลาดโซนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เราจะทำตลาดยังไงทิศทางเป็นแบบไหนดีก็เดี๋ยวลองดูอันนี้ต้องไปคุยในที่ประชุมอีกที แทนสำหรับลูกค้าท่านไหนไม่ได้อะมันติดอ่ะ ท่านแทนสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจที่จะเช่าเครื่องจักรนะคะทั้งรถเครนรถกระเช้าหรือว่าเครื่องจักรที่ใช้ในไซต์งานก่อสร้างงานติดตั้งเครื่องจักรหรือว่างานระบบนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่บริษัท T.Kuipment ของเรานะคะเรายินดีให้บริการ ติดต่อได้ที่ทางเพจทาง Facebook นี้ก็ได้นะคะแล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย